เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่สองร้อยสี่สิบ หลวงพี่อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายในตัวเมืองเชียงใหม่นะซึ่ง วัดพระเจ้าเม็งรายนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นวัดในประวัติศาสตร์นะที่พญามังรายได้ ทรงสร้างขึ้นนะ วันนี้ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะซึ่งก็มีเนื้อหาสาระสำคัญในเรื่องของ เสลสูตร ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปที่ อังคุตตรนิกายอังอังคุตตรชนบทนะแล้วก็ได้ไป ตรัสกับเสลพราหมณ์นะในเรื่องว่า ธรรมจักรเนี่ยเป็น ธรรมะคือเป็นธรรมจักรนั้นเนี่ยเป็นจักรที่ไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่าเพราะว่าเป็นจักรที่ประกอบไปด้วยหลักธรรมนะเป็นสิ่งที่ควรรู้ยิ่งนะ เป็น สิ่งที่ควรเจริญนะ สำหรับสิ่งที่เป็นกุศลคุณความดีทั้งหลายแล้วก็ ละ สิ่งที่เป็นอกุศลหรือสิ่งที่ไม่ไม่ดีทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้นใน การแสดงปฐมเทศนาแก่เหล่าปัญจวัคคีย์ที่พระองค์ก็ทรงตรัสในเรื่องของ ธรรมจักรนะในเรื่องของ มัชฌิมาปฏิปทาก็ดีในเรื่องของ อริยมรรคมีองค์แปดก็ดีหรือ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ดี นะหรือในเรื่องราวของ โมตามุขสูตรนะโคโคตามุขสูตรซึ่งเป็นเรื่องราวที่ พระอุเทนนะซึ่งเป็นพระสาวกของพระเจ้านะ กล่าวกับ โคตามุขพราหมณ์นะว่า พระพุทธองค์นั้นเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะนะ ทรงเป็น ศาสดาของเทพและมนุษย์ทั้งหลายนะ พระองค์ทรงแสดงธรรมอันงดงามทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลางในที่สุดนะซึ่งก็เป็นบทที่เรานำเอามาใช้สวดในการ ทำวัดเช้านะก็อยู่ใน โคตมุขสูตรนี่เองนะ ส่วนในเรื่องราวของ วาเสฏฐสูตรนะซึ่งเป็นเรื่องราวที่ วาเสฏฐพราหมณ์นะได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการเกิดเป็นพราหมณ์นั้นเนี่ยเป็นเพราะชาตินะชาติตระกูลหรือเพราะ กรรมนะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ไม่ว่าจะเกิดเป็นพราหมณ์ก็ดีเป็นคน ชั่วก็ดีเป็นชาวนาก็ดีเป็นศิลปินก็ดีเป็นพ่อค้าก็ดีเป็นคนรับใช้ก็ดีนะเป็นโจรก็ดีเป็นทหารก็ดีนะเป็นปุโรหิตก็ดีหรือแม้แต่เป็นพระราชาเนี่ย สิ่งเหล่านี้เกิดจากกรรม นะเกิดจากกรรมในอดีตชาติที่ว่าได้กระทำมาไม่ใช่ว่า เป็น ชั่วแล้วมันก็ต้องชั่วตลอดไป นะเกิดมาเป็นคนชั่วเพราะว่าอดีตชาติก็เป็น ตระกูลคนชั่วอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่ามันอยู่ที่กรรมการกระทำต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือใน สคารวสูตรนะซึ่งเป็นเรื่องราวที่ พราหมณ์พาธารชะได้ กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าฆ่าอะไรที่แบบว่าฆ่าแล้วเป็นสุขนะ ฆ่าแล้วไม่เป็นโทษพระองค์ก็ทรงตรัสว่าก็คือฆ่าความโกรธนั่นเองโอ้ความโกรธเนี่ยมัน มันพิษร้ายมากมายมหาศาลเลยถ้าหากว่า ใครได้เคยประสบกับตัวเองแล้วทำอะไรลงไปด้วยความโกรธเนี่ยจะรู้เลยว่าความโกรธนี้มันทำไปแล้วมันเสียหายยับเยิน ถึงแม้จะโกรธแล้วยังไม่ได้แสดงอะไรออกไปเนี่ยความโกรธนั้นมันก็เผาผลาญจิตใจ ของเราอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้น ชีวิตวิชาชีวิตที่ให้เป็นสุขนั้นเนี่ยเราก็พึงต้องฆ่าความโกรธขจัดความโกรธปล่อยวาง มีเมตตากรุณาให้อภัยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เราจะได้จัดระเบียบชีวิตของเรานะด้วยความ เบิกบานนะ สามารถที่จะให้เวลากับตัวเองที่จะดูแลรักษากายและใจโดยเฉพาะในเรื่องของ ของจิตใจนะความสม่ำเสมอในการดูแลจิตใจตัวเองการอยู่กับปัจจุบันขณะนะการ ให้กำลังใจแก่กันและกันนะในคราใดที่เราได้รับสิ่งที่ดีจากผู้อื่นก็ รู้จักที่จะขอบคุณคราใดที่เรา ทำผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องรู้จักในเรื่องของการ ขอโทษนะโลกนี้มีความซับซ้อนโลกนี้ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกอีกอีกมากมาย นะเพราะนั้นขอให้เราอย่าได้ พลาดวันเวลาแห่งการที่จะ ดูแลตัวเองหรือถ้าหากว่ามีคู่ชีวิตนะหรือมีพ่อแม่ก็อย่าพลาดเวลาอันสำคัญที่จะดูแลคู่ชีวิตดูแลพ่อแม่ ดูแลตัวเองเพราะว่าความรักนั้นเป็น สิ่งอันประเสริฐเพียงแค่คิดเพียงแค่คิดที่จะรักเพียงแค่คิดที่จะกตัญญูมันก็เป็นความสุขเพียงแค่คิดที่จะทำบุญก็เป็นความสุขแล้วหรือมีทัศนคติในแง่ดีต่อโลกใบนี้ว่าเราเกิดมาในโลกใบนี้เนี่ยนะอาจจะเป็นเพราะความจนเป็นคนจนในชาตินี้นะ ก็เป็นเพราะว่าอดีตชาติเราอาจจะไม่ค่อยได้สั่งสมบุญกุศลมาแต่การที่เราเกิดมาเป็นพราหมณ์ก็ดีเป็นพระราชาก็ดีเป็นปุโรหิตก็ดีนะเป็นเศรษฐีก็ดีเป็นพ่อค้าก็ดีนั้น อดีตชาติเราต้องทำบุญมาดีแต่ถ้าเกิดมาเป็นคนชั่วเกิดมาเป็นโจรอะไรต่างๆนี่ก็แสดงว่าอดีตชาติเราทำมาไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องมีทัศนคตินะที่ไม่งมงายนะไม่งมงายไปแบบต้องไปลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์มันไม่ใช่ ดีไม่ดีโดนช้างเหยียบตายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีอุปนิสัยที่มีศรัทธากับปัญญาที่มันควบคู่กันอย่ามีแต่ศรัทธางมงายอย่างเดียวเราต้องมีปัญญาว่าอะไรมันใช่ไม่ใช่ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นและคาใดที่สามารถที่จะ กระทำสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสในพรหมวิหารธรรมได้คือเรื่องของการแผ่เมตตา แผ่เมตตาไปทุกทิศทุกทางซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง ทุกส่วนแผ่ไปให้มีไม่มีที่สิ้นสุดนะ ซึ่ง ก็มีการพิสูจน์ในวิทยาศาสตร์แล้วว่าผู้ที่แผ่เมตตาก็จะมีความสุขมีเซลล์ในกระแสเลือดนะที่มีความแข็งแรงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ในพุทธศาสนานะการ ดำรงในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทานะใน ธรรมจักรที่เป็นล้อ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 แห่งธรรมธรรมจักรที่ตราบใดที่เรายังไม่ได้ข้ามวัฏฏะสงสารเนี่ยเราก็ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดนะเพราะฉะนั้นการที่เรา ใช้ชีวิตนะในการสั่งสมคุณงามความดีใช้ชีวิตในการที่จะเสียสละเมตตาเนี่ย มันก็จะเป็นกรรมดีเป็นกุศลกรรมเป็น เป็นเสบียงบุญเป็นอริยทรัพย์แก่ตัวเรานะเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นได้มีชีวิตชีวามีจิตใจที่เบิกบานอย่างที่พระองค์ทรงตรัสว่าขอให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสนอกจากเรามีใจจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสแล้วเราก็ควรที่จะได้แบบว่า กระตุ้นนะกระตุ้นให้คนอื่นเนี่ยได้รับกำลังใจได้รับความสุขความเบิกบานไปด้วยนะเพราะนั้นเเราอย่าได้ละเลยนะในชีวิตของตนเองอย่าได้ละเลยในชีวิต ของ ของคู่ชีวิตหรือของผู้ที่อยู่รอบข้างนะเพราะว่า โลกใบนี้ มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่มีธรรมชาติมีภูเขามีมหาสมุทรมีแม่น้ำมีลำธาร นะมีต่างๆนานามากมายในชีวิตเราก็เช่นเดียวกันก็มีพื้นที่ของชีวิตคือพื้นที่ทางกายภาพนะพื้นที่ทางกายภาพก็เนี่ย ศีรษะมือแขนเท้านะผิวหนังอะไรต่างๆเหล่านี้นะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนที่แบบว่าเราก็ควรไม่อย่าไปตากแดดมากอย่าไปถูกความร้อนมากเราก็ต้องรักษาพื้นที่ทางกายภาพและประการสำคัญก็คือพื้นที่ทางจิตใจพื้นที่ทางจิตใจนี่สำคัญมากเลยถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนยังไงแต่ว่าจิตใจเราร่มเย็นสงบ นะอยู่กับความเป็นเช่นนั้นเองได้เนี่ยมันก็ก็โอเคนะเพราะนั้นขอให้เราได้ ให้เวลากับการอยู่กับปัจจุบันขณะให้มากใช้ความพยายามในการที่จะดูแลมีสติระลึกรู้ให้มากนะ พยายามที่จะเข้าใจชีวิตให้เกียรติผู้อื่นให้ความเคารพผู้อื่นนะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะและอย่างที่บอกในคราใดที่ เกิดความขัดสนท้อแท้เจ็บป่วยก็ขออย่าได้ น้อยใจในโชคชะตาเพราะว่าชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้มีสุขมีทุกข์ ควบคู่กันไปที่เราพึงจะได้ จุดประกายความสุขแห่งความ เบิกบานในจิตใจของเราให้ดีนะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราให้มองโลกในแง่ในแง่ดีได้ถึงแม้ว่าโอเคชีวิตมันอาจจะช้ำชอกปวดร้าวแสนสาหัสเพราะชีวิตบางคนเขาปวดร้าวแสนสาหัสจริงๆนะเท่าที่แบบฟังอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยแต่ว่าก็ขอให้รู้ว่ามันเป็นกรรมที่แบบว่าเราต้องพยายามที่จะ เข้าใจนะในความเป็นจริงของชีวิตนะของสุขของทุกข์พยายามที่จะได้ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายและสมดุลในเรื่องของการทำงานนะในเรื่องของชีวิตนะและในเรื่องของการดูแลจิตใจของตัวเราเองนะพยายามที่จะ เพิ่มพลังนะทำจิตใจของตัวเองนั้นเนี่ยให้มีให้มีชีวิตชีวานะมีความ ผูกพันที่แท้จริงนะแล้วก็ยั่งยืนต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะในธรรมจักรที่พระองค์ทรงตรัสนะว่าสิ่งที่ควรเจริญนะสิ่งที่เป็นกุศลธรรมสิ่งที่ควรละนะความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะสิ่งที่ควรรู้ยิ่งนะรู้ยิ่งว่าจิตนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอันนี้ก็อยู่ในเสลสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มนี้หน้าสองร้อยเจ็ดสิบหก นะ ซึ่งมีถ้อยคำว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าธรรมจักรอันมีอันไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่าเป็นจักรที่เราประกาศแล้ว สารีบุตรผู้เกิดตามตถาคตย่อมประกาศตามได้พราหมณ์พราหมณ์สิ่งที่ควรรู้ยิ่งเรารู้ยิ่งแล้วสิ่งที่ควรเจริญเราเจริญแล้วสิ่งที่ควรละเราได้ละแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพระพุทธเจ้าพราหมณ์ ส่วนท่านจงกำกำจัดความสงสัยในเราจงน้อมใจเชื่อและให้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนืองๆเป็นการได้โดยยากความปรากฏแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการหาได้ยากในโลกนี้ นะเราเป็นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฆ่าตัดเป็นผู้ฆ่าดัดลูกศรที่ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นผู้ประเสริฐไม่มีใครเปรียบย่ำยีเสียซึ่งมารและเสนาแห่งมารนะทำข้าศึกทั้งปวงให้อยู่ในอำนาจไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆนั้นนี่คือหลักธรรม ที่เป็นธรรมจักรนะของพุทธองค์นะส่วนในเรื่องของ สิ่งที่พระพระอุเทนสาวกได้พูดกับ โคตามุขพราหมณ์นะในเรื่องของการสรรเสริญพระพุทธองค์นะที่ว่าพระพุทธองค์นั้นเนี่ยทรงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิจารวิชาจรณะในบทอิติในบท อิติปิโสที่เราสวดอิติปิโสแล้วอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะนะโดยวิชาจรณะอมโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์เทวะแล้วก็มนุษย์นะเป็นครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนี่ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะเช่นเดียวกัน ว่า คือ พระอุเทนหาวกนะกล่าวกับ โคตามุขพราหมณ์ว่าพราหมณ์ พระตถาคตเจ้าเสด็จอุบัติในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลกทรงเป็นสารถีฝึกบุรุษไม่มีสารถีอื่นยิ่งกว่าทรงเป็นศาสดาของเทพและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้วทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทพและมนุษย์ให้รู้ตามทรงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นในท่ามกลางและงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริบูรณ์สิ้นเชิงข้าบดีก็ดีบุตรข้าบดีก็ดีหรือบุคคลผู้เกิดภายหลังในตระกูลใดตระกูลหนึ่งได้ฟังธรรมนั้นครั้นได้ฟังธรรมนั้นแล้วย่อมศรัทธาในพระตถาคตเจ้านะเขาประกอบด้วยศรัทธานั้นนะในพละห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ก็เป็นสิ่งที่เป็นการสรรเสริญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนในเรื่องราวที่ วาเสฏฐพราหมณ์นะกล่าวถามพุทธองค์ว่าการเป็นพราหมณ์นั้นมันเป็นเพราะชาติเป็นเพราะชาติกำเนิดหรือเป็นเพราะกรรมพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเป็นเพราะ กรรมนะรวมถึง ในตำแหน่งอื่นๆด้วยก็เป็นเพราะกรรมหมดนะนะ ตัวตีวันนี้พอดีอยู่ในที่มืดมันก็เลยจะ อ่านมองไม่ค่อยเห็น เอ่อ เอ่อวาเสฏฐะนะพระพุทธองค์ทรงตรัสนะว่าวาเสฏฐะคือวาเสฏฐพราหมณ์นะ วาเสฏฐะบุคคลจะชื่อ ว่าเป็นคนชั่วเพราะชาติก็หาไม่จะชื่อว่าเป็นพราหมณ์เพราะชาติก็หาไม่ที่แท้ชื่อว่าเป็นคนชั่วเพราะกรรมชื่อว่าเป็นพราหมณ์เพราะกรรม เป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นศิลปินเพราะกรรมเป็นพ่อค้าเพราะกรรมเป็นคนรับใช้เพราะกรรมแม้เป็นโจรก็เพราะกรรมแม้เป็นอาหารก็เพราะกรรมเป็นปุโรหิตก็เพราะกรรม แม้เป็นพระราชาก็เพราะกรรมบัณฑิตทั้งหลาย มีปกติเห็นปฏิจจสมุปบาทฉลาดในกรรมและวิบากย่อมเห็นกรรมนั้นแจ้งชัดตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า โลกย่อมเป็นไปเพราะกรรมหมู่สัตว์ย่อมเป็นไปเพราะกรรมสัตว์ทั้งหลายถูก ผูกไว้ในกรรมเหมือน ลิ่มสลักของรถที่กำลังแล่นไปนะ หมู่สัตว์เนี่ยย่อมเป็นไปเพราะกรรมสัตว์ทั้งหลายถูกผูกไว้เพราะกรรมเพราะนั้นอดีตชาติเราไม่รู้เราไปทำอะไรมานะชาตินี้มันยากจนข้นแค้นแสนสาหัสเสียดอกเบี้ยเยอะแยะมากมายอดีตชาติเราอาจจะเป็นเศรษฐีที่แบบว่าคิดดอกเบี้ยซะโหดมากมายอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือเจ็บป่วยก็อาจเป็นเพราะว่าเราฆ่าสัตว์มามากมายทรมานสัตว์มามากมายนะมันก็ชาตินี้มันก็เจ็บป่วยบางทีไม่เจ็บป่วยเองสามีเจ็บป่วยหรือภรรยาเจ็บป่วย ต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นโอ้โหมันมันก็เป็นกรรมทั้งนั้นแหละนะที่เพราะนั้นขอให้เราได้เชื่อในเรื่องของของกรรมเราจะได้หมดความสงสัยไม่ต้องไปเอ่อเสียอกเสียใจน้อยอกน้อยใจว่าโอ้ ชาตินี้ทำดีไม่เคยทำชั่วเลยแต่ทำไมได้แต่ข้อกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ และส่วนในเรื่องราวของสคารวสูตรนะที่พราหมณ์พาท พา ภารทวาชะพราหมณ์ เนี่ยได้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 กราบทูลถามพระเจ้าว่าฆ่าอะไรเนี่ยเป็นสุขก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะ เอ่อ พราหมณ์นั้นได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลถามปัญหาว่า ฆ่าอะไรสิจึงจะเป็นสุขฆ่าอะไรสิจึงจะไม่เศร้าโศก ท่านสมณะโคดม ท่านชอบใจการฆ่าอะไรอันเป็นธรรมเอกอุ พระศาสดาตรัสตอบปัญหาว่าฆ่าความโกรธแล้วอยู่เป็นสุขฆ่าความโกรธนะฆ่าความโกรธแล้วย่อมไม่เศร้าโศก พราหมณ์ อริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธซึ่งมีรากเป็นพิษโอ้มันมีรากเป็นพิษจริงๆนะความโกรธเนี่ยมีรากเป็นพิษ มีแม้จะมียอดอร่อยว่ะมาโกรธแล้วมันมันเลยนะได้ระบายอารมณ์นะเพราะฆ่าความโกรธได้ได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศก เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ ได้ได้ได้ จดจำเป็นตัวอย่างในพระไตรปิฎกใน สคารวสูตรนะที่พราหมณ์ ภารทวาชะ ได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พระองค์ ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ว่าการฆ่าความโกรธนั้นก็พึงเจริญด้วย เมตตานะถ้าหากว่าเรามีเมตตาเนี่ย มันก็จะออกมาทางสีหน้าแววตามาทางวาจาใครอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจนะเพราะนั้น มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ มีความสัมพันธ์กันนะ มนุษย์ต้องมีคนรู้จักนะทั้งรู้จักตัวเราเองรู้จักเพื่อนนะ มีครอบครัวมีพ่อแม่ มีคนรัก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักตัวเองรักคนรอบข้างนะแล้วก็มีความ รู้สึกดีๆด้วยนะเพราะฉะนั้น การมี ความเข้าใจในความเป็นจริงของของของชีวิตนะ มันก็ทำให้เรา อยู่เป็นสุขได้ ในวันนี้มีเรื่องราวสี่พระสูตรที่ได้ ยกน้อมนำมาพูด งามหนักหนาคือเสลสูตร ที่งาม ด้วย พระวาจาทรงตรัสว่าธรรมจักรไม่มีจักรอื่นมาเทียบเทียม ในโคตมุขสูตร นั้นหรือเล่าพระอุเทนซึ่งเป็นสาวกพระพุทธเจ้าได้กล่าวขาน แก่โคตมุขพราหมณ์ผู้เนิ่นนาน ว่าพระศาสดานั้นเป็น อาจารย์ของ มนุษย์และเทวดาทรงตรัสสอน ด้วยอภิญญาที่มากยิ่ง ทรง ได้รู้ทุกสิ่งเป็นหนักหนา เทศนาของพระองค์ช่างงามเหลือคณา งามทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลาย พรั่งพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะที่เราพึงจะ สำเนียกหมาย นำไปปฏิบัติให้ดีอย่างมากมายย่อม สุขสบายแก่ตัวตน ส่วนในวาเสฏฐสูตรเล่า เป็นเรื่องกล่าวที่มีมาทุกแห่งหน ว่าการเกิดเป็นคนในตำแหน่งใดในบัดดล ย่อมเป็นผลจากกรรมในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเป็นชาวนา หรือพ่อค้า เป็นโจรเป็นทหาร เช่นนั้นหรือ เป็นพราหมณ์เป็นคนชั่ว อย่างไรคือ สิ่งเหล่านี้เกิดจากกรรมทุกแห่งไปส่วนในสคาละวสูตรเล่า เป็นเรื่องกล่าว สอบถามแถลงไข ของพาละทวาชะพราหมณ์ผู้เกิดไกล ตัดทูลถามต่อองค์พระศาสดา ว่าฆ่าอะไรเล่าจะเป็นซึ่งความสุข เกิดความสนุกได้อย่างแม่นมั่นพระศาสดาทรงตรัสในฉับพลันฆ่าความโกรธได้นั้นย่อมดีงาม ความโกรธนั้นมีรากที่เป็นพิษ ย่อมเผาดวงจิต ไม่หันษา แม้มี ยอดหวาน ใน จากวาจาเพราะได้ ระบายความโกรธออกมาซึ่ง ไม่ดีเลย ฉะนั้นการดำรงชีวิตอยู่ของเรานั้นพึงจัดระเบียบชีวิตให้ดีสุดเปิดเผย ขอบคุณและขอโทษติดปากเช่นนี้เลย สิ่งที่เคยมีมาย่อม เข้าใจความรักความคิด อุปนิสัยเป็นสิ่งที่ ฝึกได้เช่นนี้หนา คนเรามีพื้นที่ทั้งร่างกายและ จิตใจตลอดมาพึงรักษาพื้นที่ไว้ให้ดีงาม ปฏิบัติให้เกียรติและเคารพ นอบนบต่อผู้อาวุโสอย่างดีนั่นขณะนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์พัน ขอเรานั้นพึงได้ไป กราบขอพร ผู้ใหญ่เอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดในวันนี้ในเสลสูตรนะโคตมุขสูตรในวาเสฏฐสูตรและในสคารวสูตรขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมหวังมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ อยู่ในวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร